นี่คืออาหาร อาหารสด อาหารเหลือ อาหารที่สุมไว้จนเต็มตู้
แช่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว
เอาอีกแล้วนะทำอย่างนี้อีกแล้ว ซื้อมายัดตู้เย็นอีกแล้วเน่าอีกแล้วเสียค่าตู้อีกแล้ว เฮ้ย ผักพูดได้นี่ก็หมดอายุไปชาติหนึ่งแล้วนะรู้ไหม เอ้าก็คนมันลืม แล้วยิ่งมันมีโปรด้วยไม่ซื้อคงน่าเสียดายทั้งคืน เราไม่เคยเสียดายเราไม่ทันได้กินต้องทิ้งมันหมดโตก็ไอคนแบบนี้นี่แหละทำให้ขยะมันล้นโลก
นี่ก็อีกคน
สวย ไม่สวย
โดนทิ้งอีกแล้วอ่ะหยุด ทำอาหารที่เสร็จเหลือเป็นกอง ไม่รู้เลยหรือไงว่าของพวกนี้เอามาทำกินได้อีกกี่อย่าง
ก็ไม่รู้ดิ เปลือกกุ้งหัวกุ้งงี้ จะไปทำอะไรกินได้อะ
เอานี่ผมก็เสียตังค์ถ้าใครไม่ใจอย่าเสียงดังก็กินไม่หมดอย่างเงี้ยแค่เหลือทิ้งแค่เนี้ยถ้ามีใครต้องเสียหายในออกมาเคลียร์ดิ
ก็ผมเลยครับ
นี่ต้องรอให้เด็กมันมาพูด พวกคุณถึงจะคิดกันได้ใช่ไหม ปีปีหนึ่งผมต้องรับขยะอาหารจากพวกคุณเนี่ยตั้ง หนึ่งพันสามร้อย ล้านตันเลยนะ แล้วไอ้ขยะอาหารพวกเนี่ยมันทำให้เกิดก๊าซมีเทนที่ทำให้โลกร้อน รุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบห้า เท่า
เฮ้ย ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ ร้อนเลย
แล้วพวกคุณยังเอาแต่ทิ้ง ทิ้ง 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 นี่ไม่คิดกันเลยหรือไง ว่าเด็กๆเขาจะเติบโตมาในโลกที่แย่ขนาดไหน
ไม่มีใครบอกเลยว่าของกินพวกนี้ยังกินได้อะ
เดี๋ยว
ก็กำลังจะบอกอยู่นี่ไง ว่า AJINOMOTO เขาคิดแคมเปญดีๆมาให้ Too Good To Waste กินหมดลดโลกร้อน
Too Good To Waste กินหมดลดโลกร้อน
แคมเปญที่อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของอาหาร และใช้วัตถุดิบทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุด แค่คลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท AJINOMOTO ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช มีสูตรอาหารอร่อยๆ ช่วยลดโลกร้อนเพียบ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะ
ลาก่อน
ปัญหาขยะอาหารลดลงได้ ถ้าเราช่วยกัน โลก happy ทุกคนก็ happy
AJINOMOTO.